สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาอัปเดต การเจริญเติบโตของบอนก้านดำใบเขียวนะคะ ที่แม่ดอลล่าเอาลงเข่ง ใบเล็กๆไว้นะคะ ตอนนี้คือเขาแตกกอแตกทรงพุ่มได้สวยแล้วค่ะเพื่อนๆ เร็วมากเลยนะคะ ยังไม่ถึงเดือนเลยเนี่ย หลอดใบใหม่เนี่ยออกมา3ชุดแล้วค่ะ นี่คือใบใหม่นะคะ นี่ก็ใบใหม่แล้วนี่ นะคะ ก็ได้หลอดใบมาอีก ใบนี้น่าจะใหญ่กว่าเดิมนะคะ เพราะว่า ดูหลอดของเขาแล้วอวบมากเลย นะคะ แม่ดอลล่าปลูกใส่เข่งใบเล็กๆค่ะ เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ดูทรงพุ่มของเขาแล้วมันล้นเข่งออกมานะคะ ต้องเปลี่ยนค่ะ ถึงเวลาต้องเปลี่ยนกระถางอีกครั้งหนึ่ง ไม่งั้นก็ต้องเอาลงดินนะคะเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นรากเขาจะ ไม่มีที่ไป นะคะ การที่รากเขาไม่มีที่ไปก็คือ จะทำให้การเจริญเติบโตของเขานี่ช้านะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะต้อง เปลี่ยนภาชนะให้เหมาะสมกับเขาก่อน นะคะ เขาจะได้โตแล้วก็ใบใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก้านเขาจะเป็นสีดำเลยนะคะ เนี่ย สีดำเลยค่ะ เนี่ย ใบสีเขียวค่ะ สีเขียว นี่ค่ะ ก็เป็นไม้เป็นพืชประเภทออดิบนะคะ ประเภทบอนนี่แหละค่ะ แต่พี่ที่เอามาให้ก็คือพี่เขาบอกว่าเป็นเผือกนะคะ เผือก คงกระพันชาตรีอะไรประมาณนั้นนะคะ แม่นล่าก็เข้าไป search แล้วมันเจอชื่อนี้นะคะ ชื่อบอนก้านดำใบเขียวนะคะ เพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยอากาศมันอบอ้าวนะคะ เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะ มดเนี่ยมดแดงไฟเนี่ย เริ่ม เข้ามาหาที่ชื้นๆอยู่นะคะเพื่อนๆ เนี่ยเขามาทำขุยรอบโคนต้นของ บอนก้านดำนี่ค่ะเพื่อนๆเนี่ย คือขุยมดนะคะ มดแดงไฟเนี่ยค่ะ เห็นตัวเขาไหมเนี่ยนี่เนี่ยไต่อย่างเงี้ย คือถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ย เขาก็จะมาทำรังอยู่เลย ต้นไม้เราก็จะแบบ อาจจะตายได้นะคะ เนี่ยค่ะดูเยอะแยะไปหมด แม่นาน่าก็จะเอา ยาฉุนเนี่ยวางไว้รอบโคนต้นเพื่อไล่เขานะคะ นี่ค่ะ ในโหลตรงนี้นะคะ โหลตรงนี้ แม่ดอลล่าหมักยาฉุนนะคะ ยาฉุน แล้วก็พริกป่น เหล้าขาว น้ำส้มสายชูนะคะ หมักไว้ แล้วก็เอาน้ำของเขานี่ไปฉีดพ่นไล่พวกมดต่างๆ แต่แม่ดอลล่าไม่ได้ทำต่อนะคะ คือตรงนี้ไม่มีน้ำแล้ว แต่ว่ายังชื้นอยู่ แม่ดอลล่าก็จะเอายาฉุนตรงนี้วางรอบโคนต้นของเขานะคะ เพื่อไล่มดนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้คือกลิ่นแอลกอฮอล์แบบยังมาอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะยาฉุนนะคะ ยาฉุนที่มี พริก มีเหล้าขาว มีน้ำส้มสายชูนะคะเหม็นเลยค่ะ แม่ดอลล่าก็จะมาวางรอบโคนต้นของเขานะคะ เป็นการไล่มดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยวางอย่างนี้เลยค่ะ มดประเภทนี้จะไม่ชอบนะคะ เนี่ยเขาจะไต่หนีเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะไม่ชอบยาฉุนนะคะ เนี่ยดูเขาวิ่งแบบ วิ่งหนีอ่ะ แล้วเขาก็จะย้ายรังนะคะเพื่อนๆ คือเผลอไม่ได้ค่ะ เผลอไม่ได้จริงๆ เขาจะสร้างรังได้เร็วมากเลย นะคะ สร้างรังได้เร็วมาก ถ้าเราแบบไม่รีบแก้ไขเนี่ย ต้นไม้เราเฉาเราตายแน่ๆค่ะเพื่อนๆ นี่ แล้วเขาก็ชอบมาอยู่แถวโคนต้นของต้นไม้ที่เราปลูกด้วยนะคะ เนี่ยเขาวิ่งหนีนี่เพื่อนๆ เดี๋ยวเขาจะกลับหลังหันนะคะ เนี่ยเขาวิ่งออกมาแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะวางไว้อย่างนี้แหละค่ะ เวลารดน้ำก็รดรอบๆนะคะ ไม่ยุบค่ะ ต้นไม้เราไม่ยุบนะคะ เพราะว่า ไม่ใช่สูตรเข้มข้นค่ะ นี่นะคะ ก็ใช้วิธีนี้ในการไล่มดนะคะ บอนก้านดำใบเขียวค่ะ ทรงใบก็สวยนะคะ นี่ค่ะสวย แล้วใบเขาจะใหญ่ใหญ่ใหญ่เท่าก้านทูนเลยนะคะเพื่อนๆ และโตเร็วมาก ต้นนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ พี่ที่ทำงานเอามาฝากนะคะ พี่เขาไปบ้านญาติที่ปากช่อง แล้ว ทางญาติของเขาก็แบ่งให้นะคะ พี่เขาก็ เลยแบ่งมาให้แม่ดอลล่า1ต้นนะคะ มาปลูก บริเวณนี้แหละค่ะ บริเวณนี้ก็จะได้รับแสงแดดประมาณ 50% นะคะ ช่วงบ่ายไม่ได้รับแดดเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ๊ย เผลอเอามือที่ <laughs> ล้วงเอา ยาฉุนมาป้ายจมูกค่ะ ตอนนี้แสบแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ การปรุงดินก็ปรุงเหมือนการปลูกไม้ใบทั่วไปนะคะ ดินร่วนเข้าไว้ค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็แม่ดอลล่าก็ใช้วิธีเดิมคือ ดินหมักใบไม้นะคะ ผสมปุ๋ยขี้วัวนะคะ แล้วก็โรยหน้าเข่งด้วยดินปลูกแค่นั้นค่ะ ก็ปลูกต้นไม้ได้งามนะคะเพื่อนๆ งามดี แตกหลอดใบได้รวดเร็วทันใจค่ะ คือพอเขาโตขึ้นเนี่ยก้านเขาคงจะสวยสวยมากเลยนะคะ ตัดกันกับสีเขียวของใบเนี้ย ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ ของไม้ใบประเภทนี้นะคะ สวยค่ะ ตอนนี้คือ แดดไม่มาแล้วนะคะ บริเวณนี้ แดดไม่มาแล้ว เพราะว่าตัวตึกบังแสงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้นไม้ที่ชอบแสงแดด เขาก็จะเอนไปหาแดดนะคะ อย่าง นาคราชนี่เริ่มเอนตรงแล้วนะคะ เนี่ย คือพอเขาคลี่ใบแรกใบที่สองก็แบบแตกหลอดใบใหม่เลยค่ะเนี่ย รวดเร็วทันใจมากเลยนะคะ หอเงินหอทองหรือว่าเศียรนาคราชนี่ค่ะ เนี่ยต้นแม่ก็ออกหลอดใบใหม่นะคะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ เศียรนาคราชจริงๆนะคะ เนี่ยแม่ดอลล่าก็จะวางอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ เป็นหมู่หมู่นะคะ เป็นหมวดหมู่ไป ส่วนใบเงินใบทองใบหน้าไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ โตได้เร็วมาก โตได้ดีนะคะ แล้วก็อวบ สวยด้วยค่ะ กุหลาบของดอลล่าค่ะ มาแบบเน้นๆนะคะ สีหวานๆสวยๆเลยจ้า เดี๋ยวแม่ดอลล่าต้องไปซื้อเข่งเพิ่ม หรือว่าซื้อกระถางเพิ่มนะคะ เพื่อมาแยกต้นออดิบออกจาก ต้นแม่ของเขานะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาได้3ใบแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ต้องแซะออกจากต้นแม่นะคะ แล้วหน่อใหม่ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะเนี่ยค่ะ ทีนี้แหละขยายพันธุ์ไม่รู้จบค่ะเพื่อนๆ ขยายพันธุ์ไม่รู้จบ เพราะว่าถึงระยะที่เขาแตกหน่อแตกไหลแล้วนะคะ ดูสิ เขายังไม่ยอมแพ้เลยตรงนี้ ขนาดเอายาฉุนมาวางนะคะ ก็ ถุงเงินถุงทองเข่งน้องนะคะ แตกใบที่6ค่ะ หลอดใบที่6นะคะ ดูใบที่4 นี่คือใบที่4นะคะ นี่คือใบที่5ค่ะ ใหญ่บิ๊กเบิ้มแล้วค่ะ ไซส์ XL แล้ว เท่าเข่งพี่แล้วนะคะเพื่อนๆ ส่วนเข่งพี่ใบของเขาไม่เรียบเลยค่ะ ตั้งแต่ เขาเริ่มออกหน่อออกหน่อออกไหลเนี่ย ใบเขาไม่เรียบนะคะ เขาจะมีลักษณะอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ย ถุงใหญ่มากนะคะ ตอนนี้คือกำลังตั้งท้องเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ การตั้งท้องของเขา <coughs> โอ้ยฉุน ฉุนยาฉุนค่ะ นี่ค่ะ การตั้งท้องของเขา เป็นรูปอย่างนี้เลย นะคะ <coughs> ขนาดคนยังฉุนเลย มดมันจะต้องวิ่งหนีแน่ๆค่ะ ส่วนบอนดำแบล็กเมจิกก็ ออกหลอดใบใหม่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน มาเร็วมาก ส่วนหนอส่วนไหลเนี่ย ตัวนี้คือแม่ดอลล่า โอ้โห คือถึงเวลาที่เราจะต้องแบบ ตัด เขาเอาไปปลูกได้แล้วนะคะ แยกกระถางได้แล้ว หน่อดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เวลาซื้อบอนดำแบล็กเมจิกมาเนี่ย ซื้อแค่ต้นเดียวพอนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะค่ะ ค่อยๆเลี้ยงไป พอถึงระยะที่เขาแตกหน่อแตกไหลเนี่ย เพื่อนๆขยายพันธุ์แบบไม่หวาดไม่ไหวแน่ๆ เพราะว่า เขา หน่อไหลดกเป็นเรื่องปกติของเขาเลยค่ะนะคะ เนี่ย ก็ได้เยอะแล้วนะคะ 7-8 หน่อแล้ว กับเข่งนี้นะคะเพื่อนๆ ดู เขาจะเป็นริ้วๆนะคะ กาบใบของเขาเนี่ยเป็นริ้วๆ แล้วก็ ใบจะออกไม่ใช่สีดำนะคะ ออกโทนส้มนะคะเพื่อนๆ สีม่วงส้มนะคะ สีน้ำตาลส้มหรือประมาณนี้ค่ะ ท้องใบก็เป็นอย่างนี้นะคะ จะให้เพื่อนๆดูท้องใบเขานะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ท้องใบเขาเป็นอย่างนี้ หน้าใบเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายๆอย่างนี้นะคะ ของจริงของเทียมไม่รู้ค่ะ แต่ว่าก็ พี่ที่เอามาให้ก็บอกว่าบอนดำแบล็กเมจิกนะคะ เนี่ย ความด่างของเขานะคะเพื่อนๆ ส่วนลูกของเขาเนี่ย มาเป็นหลังเต่าเลย <laughs> เป็นแบบนี้เลยค่ะ เนี่ย ลูกของต้นนั้นนะคะ เนี่ย เป็นอะไรเนาะ ก็สวยดีนะคะ สวยสวยสวยไปอีกแบบค่ะ สวย สวยไปอีกแบบนะคะ อยากได้ใบโตๆค่ะ รอสักครู่นะคะ เขาจะต้องใบใหญ่ใบยักษ์แน่นอน แล้วพอใบยักษ์ออกเฉดสีนี้ สวยเลยค่ะเพื่อนๆสวย นะคะ เนี่ย ดู เนี่ย มันกลายเลย มันกลายหรือเปล่าไม่รู้นะคะเพื่อนๆ น่าจะกลายถ้าแบบเขาโตขึ้นแล้วยังลายแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นบอนดำแบล็กเมจิกกลายแล้วนะคะ อยากด่างมั้ง คงประมาณนั้นมั้งคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นะคะ ฉะนั้นก็คือการซื้อไม้ใบของเพื่อนๆซื้อแค่ครั้งเดียวค่ะเพื่อนๆซื้อต้นเดียวมาแล้วก็เลี้ยงให้เขาเป็นต้นแม่แล้วก็เริ่มขยายพันธุ์นะคะ พอถึงระยะการขยายพันธุ์ก็ ขยายพันธุ์ต่อไปเราก็ไม่ต้องซื้อต้นไม้ต้นนั้นใหม่นะคะ ขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆแบ่งปันเพื่อนๆไปปลูกได้เรื่อยๆเลยนะคะอย่างเจ้านี่ถ้าเปลี่ยนกระถางให้นะคะ รับรองเขาจะ โตเหมือน ออดิบเหมือนถุงเงินถุงทองเหมือนบอนดำแบงเมจิกแน่ๆค่ะเพื่อนๆนะคะดูขนาดใบของเขาแบบความกว้าง ความใหญ่เนี่ย ไม่น้อยหน้ากันเลยค่ะนะคะ ดูแลง่ายค่ะแม่นอลล่ารดน้ำวันละครั้งนะคะการปรุงดินเนี่ยเรา จะต้องปรุงดินให้ร่วนเข้าไว้นะคะ ให้ น้ำระบายออกได้ดีแต่ว่า ในดินของเขาเนี่ยเก็บความชื้น ได้ดีด้วยเหมือนกันนะคะเขาก็จะได้โตเร็วนะคะ การปรุงดินสำคัญมากค่ะสำหรับการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะวันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาอัปเดต บอนก้านดำใบเขียวนะคะที่โตวันโตคืนแตกหลอดใบใหม่เพิ่ม ได้เร็วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ